สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็น Vlog BERRY BAKAMA EP ที่ 12 นะทุกคน วันนี้เราก็ไม่รู้จะทำคลิปใด วันนี้ก็อยากให้มันชิลที่สุดก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นเกมโชว์ทุกคนนะ เป็นเกม Dead by นะ ก็วันนี้เล่นแค่ครั้งเดียวพอ วันนี้ลงเอาง่ายๆเลย เพราะว่าต้องคิดต้องเตรียมเพลงต้องซ้อมกีตาร์นะทุกคน ก็เลยวันนี้เราพักผ่อนดีกว่า เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ตอนนี้ช่วงนี้เราทำหลายอย่างมากจนรู้สึกว่าสมองนี่มึนไปหมดแล้ว นี้เราก็มาเล่นเกมกันดีกว่าทุกคน ไปดูกันว่าวันนี้เราจะหนีผีได้หรือว่าเราจะตายคนที่หนึ่งนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นตัววิลเลียมนี่ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปใส่ perk ก่อน เนี่ยทุกคนช่องตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือ perk นะ ตอนนี้เราก็ใส่ perk มอง perk ช่วยคนแล้วมันเหมือนว่ามันจะมีเกาะมาช่วยด้วย แล้วก็มี perk ที่เป็นรูปหน้าคนเนี่ยที่คล้ายๆกับตันวิลเลียมเนี่ย อันเนี้ยคือทำให้เหมือนแบบว่าเรากำลังนอนอยู่ใช่ไหมแล้วเราลุกมาเองได้ นี่เราก็เพิ่งมาเล่นนะ เราอาจจะเล่นไม่ได้เก่งมาก อันนี้แต่เราเล่นจนถึงแรงนี่แหละ ไปเลย เราเอาอุปกรณ์ช่างมานะทุกคน เราเล่นถึงแรง4แล้ว คือเกมนี้มันจะมี 20 แรงนะทุกคน แต่ว่ามันจะไล่ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ต่ำสุดคือ 20 แล้วไปสูงสุดคือ 1 นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง โอ้แต่มันยากมากหลังๆเนี่ย เรายังเล่นไม่ค่อยไหวเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้เราจะเล่นได้นานแค่ไหน หรือเราจะตายคนแรกนะทุกคน เรามารอลุ้นกันได้เลย ช่วงนี้ขอพักผ่อนเลยนะทุกคน มันคิดอะไรไม่ออกเลยช่วงนี้ เดี๋ยววันหลังว่างๆมา stream ดีกว่าไหมอ่ะ ฮะลองคิดดีๆ stream ใน YouTube ดีไหมถ้าใครเข้ามาดูแล้วอยากให้ stream ก็คอมเมนต์มาข้างล่างเลย นี่ มาแล้ว เราดูเหมือนพูดมากปะกันนิดนึงอะนะ หน่วยยังไม่โกนเลยเนี่ยดูดิ เดี๋ยวค่อยโกนเดี๋ยวโกน วันนี้แหละ วันนี้แหละ โกนชุบให้หมดเลย มาแล้ว ตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่น โอ้โห ดูดิ เกิดมาพร้อมกับไอ้สมอนี่เลย น่ากลัวยัง เราต้องค่อยเดินนะทุกคน นู่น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 ที่ปั่นไฟตรงนู้น อยู่ข้างหน้าเราอะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน อุ้ย น่ากลัวยัง เราไม่รู้ว่าผีจะมาหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าผีมันจะมาหาเราหรือจะไปหาเพื่อนนะทุกคน ตื่นเต้นมาก เราอยาก นั่นไง เพื่อนโดนแล้ว เพื่อนโดนแล้วคนหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังปั่นกับอะไรเนี่ย เดวิดคิง ตัวนี้ก็ความสามารถแตกต่างกันนะ ตัวนี้ความสามารถเหมือนแบบว่ามันจะถึกขึ้น เวลาจุกผีอะไรเงี้ย มันจะถึกนานๆ อุ้ยอุ้ยหัวใจมาแล้ว เหมือนผีก็จะมา เอ้าผีไปแล้ว ผีน่าจะวิ่งไล่เพื่อนอยู่นะ จากที่ดูตะกี้ ชัวร์ เอ้ย เอ้ย แน่นอนอันนี้ ชัวร์ ชัวร์ นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว ผีมาแล้ว ผีมาแล้ว เฮ้ย รู้แล้วตัวอะไร อุ้ย ตัวนี่ ตัวเลื่อยเหรอ เฮ้ย มันวิ่งตามเรา เฮ้ย หายแล้ว เราเพิ่งปั่นในเครื่องเดียวเอง อุ้ย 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 โอ้ย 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 ตายแล้ว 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 ไม่นะ นี่เราจะโดนเป็นคนแรกเหรอ โอ้ย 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 เฮ้ย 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 มันตามมาแล้วทุกคน เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน เพื่อน มาแล้วเพื่อน ไปแล้ว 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 ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ทุกคนมันยังตามเราอยู่เลยอะ อุ้ย เราไม่ไหวแล้วนะ อุ้ย เราจุกนานเกินไปแล้ว อุ้ย ยังตามมาเลยอะ มันยังตามเราอยู่เลยอะทุกคน นี่เรา เฮ้ย นี่มันจะตามเราทั้งเกมไม่ได้นะ โอ้ย ไปแล้ว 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 ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปหาเครื่องจุกไม่ไหวแล้ว มันตามเราโหดมาก ตามเราทั้งเกมเลย นี่เครื่องนี้ เครื่องนี้ เดี๋ยวเราจะใช้ไอเทมที่เราเอามาให้หมดเลย คอยดู ไม่ไหวแล้ว เราไม่รู้เหมือนกันว่าผีเวล แรงอะไรนะแต่แบบมันตามเราดุมาก เพื่อนช่วยรักษาแล้ว ค่อยจุกค่อยจุกได้หน่อย สนุกสนุก ใครเข้ามาก็มาเล่นด้วยกันได้นะ ชื่อจิโกโจลทาน เอาแล้วเอาแล้ว เพื่อนก็มาเราก็มาอย่างนี้เราต้องช่วยนะ ประตูจะเครื่องสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ประตูกำลังจะเปิดแล้วเพราะมันเครื่องสุดท้ายแล้ว แต่ถ้าผีมาก่อนก็เรียบร้อยนะทุกคน วงแตกเพราะประตูอยู่ตรงนี้ด้วยสงสัยเราต้องซ่อมเสร็จเราต้องไปเปิดประตูอื่น โอ้ my god ผีมาอีกแล้ว ยัง ได้อยู่ได้อยู่ เอาแล้วผีมาโนชัวร์ตรงนี้ ผีมาชัวร์ เราวิ่งไปตรงนู้นด้วย เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเปิดประตูตรงนู้นด้วย เพราะว่าตะกี้นะเครื่องมันอยู่ใกล้ๆเราเลยอะถ้าเราเปิดตรงนั้นนะเราเรียบร้อยแน่นอน เราต้องรีบวิ่งไปเปิดทุกคน มันจบไวมากตอนนี้แล้วตอนนี้ผีมันวิ่งไล่เราคนเดียวเลย ตัวเลื่อยนะทุกคนตาย เปิดแล้วมาแล้ว นู่นผีกำลังไล่เพื่อนอยู่ทุกคน ใจผมเต้นตึกตักตึกตักตึกตัก ผมกำลังจะเปิดแล้วนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ้าวเพื่อนเปิดฝั่งนู้นด้วย โอ้ เพื่อนก็เปิด เดี๋ยวเรารอเพื่อนตรงนี้ก่อน เอ๊ เพื่อนยังไม่ออกเลย ไงเนี่ยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย เรารอเพื่อนออกก่อนนะทุกคนเป็นธรรมเนียมนะธรรมเนียม เปล่าหรอกเขาเรียกว่าเหมือนรอช่วยเพื่อนเผื่อเพื่อนโดนจับจะได้ไปช่วยสุดท้าย เอ๊ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนโดนอีกแล้ว เพื่อนออกไปแล้วคนนึงนี่เห็นปะมันจะสองคนแล้ว เหลืออีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหน เฮ้ยเพื่อนอีกคนนึงโดนจุ๊บอยู่ออกหมดแล้วทุกคน โอ้ เป็นตาแรกที่เราชนะเลยนะนี่ ไหนดูซิว่าผี นี่เราได้คืบหน้า1นะบวก1เลย ผีแรง14โอ้ยแต่เฮ้ยโอ้ยแต่ นานอยู่นะวิ่งไล่เราดุมากมีเพื่อนแรง1เลยนี่คนนี้แรง1แรง3เลยแรง4แต่คนนี้แรง10นะทุกคนแต่เล่นกันโหดมากอันนี้ โอ้สนุกสนุก เดี๋ยวเราน่าจะแอบไปเล่นต่อแหละแต่ว่า คลิปเราก็ เอาประมาณนี้ก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่นยาวๆเลยเป็นชั่วโมงเลยทำคลิปเป็นชั่วโมงเลยดีไหมถ้าใครชอบนะถ้าใครชอบดูก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นยาวๆกันไปเลย โอเคทุกคนวันนี้ก็ โอเคนะทุกคนวันนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนสมองนะทุกคนเล่นเกมสักหนึ่งตา ก็วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะช่อง BERRY BAKAMA ของเรานั่นเองบ๊ายบาย